พ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนสมองสุบอนที่ติดตามหับชมช่องน้องนัดเนาะ เมื่อนี้ก็พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนหลังห่างๆคือเก่าพี่น้องสบายดีทุกท่านเด้อ เอฟ ซี สุขูสุคนเด้อ ม่างหลังกะซีมพี่น้องเมื่อนี้พี่น้อง ม่างเฮือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ว่าผู้ใดมาซอยม่างเฮือนนี่เนาะ
สวัสดีป้าลุง
โอ้ย คิดว่าผู้ใดมาซอยม่างเฮือนเห็นแต่หลัง น้องยอดก็มาซอยม่างเฮือนพี่น้องเอ้ย แล้วจังหัวม่างเฮือนยอด ฮะ
เอ็ดโตบ่
เออ น้องต้านก็ซอยไว้ลังกะซี อืม น้องกิกกี้เด้
ไปที่ป่าลูก
อืม หลานสาว บัวหาวคือผู้ชายเหรอเต้ <laughs> เขาพ่อขึ้นเทิงลังกะซีผู้พี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง ซอยมั่งลังกะซีพี่น้อง บ่มั่งจังได้พี่น้องเอ้ย ยามฝนตกมาอยู่ก็บ่ได้หาบ่อนนอนก็ยากพี่น้องเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลังกะซีหัวพี่น้อง ลังกะซีหัวลังกะซีสอดเนาะ สังเกตลังกะซีพี่น้อง เขาเมียงเบิดเลย
เอาที่นี่
แม่น เขาขี้เมียงเบิดเลย
ป้า
รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเพื่อนซ่านเฮา ก็เหลือเท่านี้แหละพี่น้อง ในพี่น้องผัวกินนะพี่น้อง ผัวกินเบิดเลย แล้วก็น้องเคยเนาะมามาซอยเหมือน บ่าวต้นกล้า จับกล้องจี้ขึ้นไปใส่ผู้มั่งลังกะซี
บ่าวออนทัวร์
บัดมั่งบัดคือไว้แท้เนาะบัดปุกกันนะ เท่าไรปีจังได้ขึ้นอยู่เพราะว่าเฮาบ่มีงบเนาะ เงินบ่หลายก็คือสิหลายปีคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเหือแห้งที่เฮาหามาจากกรุงเทพก็ได้ดำหน่อยเนาะก็ถ้าพอเก็บไว้เฮาก็ซื้อบัตรเติมเงินนำพี่น้องเอ้ยขายข้าวนำเฮ็ดเฮือนโอ้ยพี่น้อง ได้ส่ำใดก็เอาเนาะบ่ได้อยู่กับ สร้างคือสิบ่ได้อยู่ดอกปีนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่างบประมาณบ่หลาย มากลงไปแล้วไม่ก็ได้ได้น้อยเพราะว่าปัวกินพี่น้องเอ้ย เฮาก็ยังสิ หาไม้มาใส่เพราะว่าบ่พอเฮือนหลังใหม่ของเฮาเนาะ จักสิได้ส่ำใดแหละงบประมาณก็ หารอเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เหลือแต่โครงห่าง บ่อนเคยอยู่เคยเซา เศร้าใจหลายเห็นแล้วก็ คิดฮอดเนาะคิดฮอดบ่อนเคยอยู่เคยเซาว่าซั่นซะ เหลือแต่ความทรงจำพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ความทรงจำไว้เฮาจำเนาะว่า เฮาเคยอยู่เคยเซาบ่อนใด เศร้าใจเห็นแล้วก็น้ำตาอยากไหลพี่น้อง ตื้นตันใจ บ่ม้างก็บ่ได้ บ่ม้างก็เฮาก็ย้านเนาะเพราะว่าเสาแตก เสาเรือนแตก จักสิลงมื้อใดก็บ่รู้ ลมก็แรงๆ ถ้าพ่อก็เลยตัดสินใจม้างได้ส่ำใดก็เอาว่าซั่น บ่ได้อยู่ก็บ่อยู่ เก็บแหน่ร้อย เก็บไว้แหน่ มื้อนี้ได้น้องยอดมาซอยพี่น้องเอ้ยซอยม้างสังกะสีเนาะ ซอยเก็บคนนั่นแหละพี่น้อง เรือนซ่านกับพี่น้องเอ้ย เหือแห้งของสะพ่อสะแม่ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาแต่เฮายังบ่ได้เกิดพุ่นแหละพี่น้องหลายปีแล้วปวกก็เลยขึ้นตีนเสาก็เลยแตก เอ้ยยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องคนที่มาน้ำลังหมู่กับพี่น้อง หากะมาพี่น้องเอ้ยโพดโพ เป็นเดือนแล้วบ่เห็นหน้าเห็นตาน่ะพี่น้อง
เข้าคลิปแต่โดนหายหนา
เออเป็นเดือนแล้วบ่เห็นหน้าเห็นตาจักหายหน้าหายตาไปใส่บ่มาใกล้เลยเดี๋ยวนี้น่ะ
เย็บแถวอยู่ในเฮือน
<laughs>
ไปใส่กับบ่ได้
อืม จุดมาเฮือนสิแล้วเป็นลางพี่น้องจะได้เห็นน้องชายมาโพดโพอหลีใด <laughs>
และ
สบายดีป่าลุง
สบายดี ป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องสบายดี
คนบอกไปบอก
เฮือนกับบ่ได้พี่มองอยู่ดอกพี่น้องมั่งเฮือนหัวกินมันหัวพี่น้อง
มื้อนี้ ทั้งผัวกินทั้งหัวทั้งเสาแตกพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ได้เลย
ทั้งหัวทั้งเสาเตะเพิ่นละมั่ง นอนบ่ได้ขึ้นดอกพี่น้องเอ้ยปีนี้นะเงินก็บ่มี สิได้อยู่ตู่ไปซะก่อน กะยามันเนาะอยู่ไปนี่ล่ะ
อะไรก็เมื่อนี่บ่ เฮามีอ้ายใจดีผู้หนึ่งเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้เฮา จำนวนเงินมีอยู่ เพิ่นฝากมาให้ สามพันหนึ่งร้อย แต่ว่า เหลืออยู่ สามพัน พี่น้องเอ้ย สามพัน กับสิบบาทเพราะว่าค่าธรรมเนียมเพิ่นก็ เก้าสิบบาทเนาะก็อันนี้ก็เป็นสิบบาทแต่ว่าเป็นเงินกีบบ้านเฮาเออพันกีบ สองพันกีบสิบบาทพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยังเหลืออยู่ สามพัน เนาะพี่น้อง สามพัน จำนวนเงิน ใส่ สามพันนะเพิ่นฝากมาให้ซื้อบัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจที่เฮาแบบว่าสร้างมาอันนี้เป็นซองที่สองที่ว่าโฆษณาเขาเนาะ
ขอขอบใจเด้ อพี่น้องเอ้ยขอขอบใจหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
อืม สิให้ท่าแม่นี่ห้าร้อยเออ
สาธุ
ให้กำลังใจเพิ่น ให้ซันนี่นี่
นี่เท่าไหร่นะ
ซื้อบัตรเติมเงินซ้ายหนึ่งก็พอเนาะสามร้อย
โอ้ย
แต่นี่
น้องกิ๊กกี้ให้ร้อยหนึ่ง
ใจป่าลุง
ลำเอียงเลยลำเอียง
ขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งเด้อโรคภัยไข้เจ็บก็จะให้พบให้ผ่านได้ ให้อยู่เย็นเป็นสุขครอบครัวเฮือนซ่านทุกเจ้าก็ให้สร้างโลกโคกขึ้นเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขผู้ทุกคนนั่นแหละ ทุกเจ้านั่นเด้อ
เป็นอ้าย
ดีมีแห้ง
อันอ้ายทั้งสกลนครเออเพิ่นเคยมาให้แล้วเทื่อนึงเนาะตอนนั้นน่ะเนาะ ตอนก่อนน่ะเพิ่นให้ครั้งแรกน่ะ สองพันห้าร้อย
จับเงินอะไรนี่จับเงินอะไร
อันนี้เพิ่นให้สามพัน พี่น้อง
จับเงินอะไร
อืม
สาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้
ก็ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อที่เมตตาสงสารครอบครัวเฮาเนาะ
อ
ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อ หั่งมีเป็นดีให้น้อง สามพัน ก็ขอให้อ้ายได้ สิบเท่าเศร้าเท่าเด้ออ้ายเอ้ยขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้
บ่ได้ลืมบุญลืมคุณ
อ
บ่ได้ลืมบุญลืมคุณผู้มีพระคุณหลายๆเมตตาปราณีนั่งหนักหนักหน้าเนาะสาธุ แม่ก็จะได้ไปซื้อยากินเนาะก็ได้
แม่นเพิ่นก็สิเอาไปซื้อยากินน่ะแหล้ว
ว่าอะไรกว่า
อันนี้เด้
ขอ ขอขอบมกขอบใจอ้ายหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้น้องนัดแล้วน้องนัดก็มาแบ่งจะนี่ไปซื้อบัตรเติมเงินพี่น้อง
แบ่งให้แม่แน่
สามร้อยนี่ได้ซ้ายหนึ่งพี่น้องประมาณจักมื้อวะ
ได้ทายหนึ่งพี่น้อง สิบบาทกับสิบมื้อ
สิบมื้อพี่น้อง
ได้ประมาณสิบมื้อพี่น้อง
ต่อต่อชีวิตให้ตัวนี้ได้อยู่สิบมื้อเนาะซื้อบัตร
ตอนนี้ก็ฮักจะได้รับเงินเป็นครั้งที่สองเนาะพี่น้องที่ว่าน้องสาวเพิ่นเอาให้ ครั้งที่สองให้ได้สองเทื่อพี่น้อง
แต่นี่แหละยังบ่เคยมีผู้ใดไป
ยังบ่เคยมีผู้ใดตอนนี้พี่น้องนะแต่ว่าเฮาก็สิอวยพรให้อ้ายเนาะว่าขอให้อ้ายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อพี่ อยู่ดีมีแห้งเนาะให้ น้องนัดมาสำได้แต่ขอให้ ให้ไหลไปกับอันอ้ายก็ร้อยเท่าพันเท่าแหละให้อ้ายมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าเนาะอยู่ดีมีแห้งนั่นแหละน้องก็เว้าบ่ค่อยเป็นพี่น้องเอ้ย
แบบ
ขอบใจป้าลุงไหมล่ะ
ขอบใจเด้
ใจปลา
ออ้ายเอ้ย
ปลาลูกเด้อ
ขอบใจลุงหลายๆเด้อทางสกลนคร
ใจลูกในลายเด้อ ทางสกลนคร
เมตตาครอบครัวเฮาเนาะอ้ายเนาะขอบใจอ้ายหลายๆขอให้อ้ายอายุมั่นขวัญยืน
ได้เงินก็สิไปซื้อกินอยู่โรงเรียนแหน่นี่เนาะ
เงียบเปื่อย
แม่นเยี่ยมไปพูดดีใจหลายอ้ายเอ้ย
โอ้ยสนี่ยังดีใจเลย
ขอบใจหลายๆเนาะเฮ็ด้
ดีใจเด พี่น้อง
ดีใจหลายปลื้มใจหลายที่ได้เงินเนาะเฮาก็จะไปซื้อบัตรเติมเงินนั่นแหละอ้ายเอ้ยเพราะว่า
โอ้พอแล้วบ่
ได้จักนาทีเลย อืมมื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อ อยู่ดีไม่แห้งวัดสุขสุขคน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
สบาย
สบายด
สบาย
ี